รองรับการเล่นที่เรียกโหดขึ้นกว่ารุ่น RSE
คิดว่าโหดขึ้น
โหดขึ้นนะครับ
ครับ
แม่เหล็กก็มีความใหญ่ขึ้น
ใหญ่ขึ้นทนกว่า
ทนกว่า
รองรับได้ดีกว่า
รองรับได้ดีกว่าใช่ครับ
ครับ และ character เสียงเป็นไงครับ
ต้องบอกเลยว่าพอเป็นรุ่นนี้แล้วนะครับ ความเป็นธรรมชาติของเสียงนะครับ เราจะได้ยินถึงความแตกต่างได้อย่างชัดเจน ความไพเราะที่เหนือกว่ารุ่น RSE ครับพี่โอ
อืม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
จากมาวินแม๊กซ์ออดิโอ้ขอนแก่นนะครับเจอกันอีกแล้วนะครับกับ คลิปที่จะมาตอบทุกคำถามเกี่ยวกับ Focal นะครับคลิปที่แล้วนะครับเราก็ได้พูดถึงลำโพงรุ่น เริ่มต้นของ Focal ไปแล้วนะครับคือ RSE และ
RSE
RCX นะครับวันนี้นะครับมีรุ่นที่น่าสนใจมากเลยนะครับจะเป็นรุ่นใหญ่กว่าตัว
RCX ครับ
RSE กับ RCX ขึ้นมา1เบอร์ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ก็เป็นรุ่นอะไรเอ่ย
Access ครับ หรือที่บ้านเราเรียกว่ารุ่น
S
AS ครับ
AS แล้วก็ AC
AC ครับ
นะครับโอเคนะครับตอนนี้นะครับคนที่จะไม่ให้คำตอบเรานะครับก็คือ ผู้ที่เชี่ยวชาญทางด้านผลิตภัณฑ์ของ Focal นะครับจากบริษัท CH Media นะครับ สวัสดีครับแนะนำ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ชื่อเสียงเรียงนามหน่อยครับ
ก็ ชูไทยผลสุวรรณครับ แต่ว่าเพื่อนๆจะเรียกกันว่าปอนนะครับ เป็นผู้จัดการทั่วไปของบริษัท CS Media ครับ ดูแลผลิตภัณฑ์ Focal ครับ
โอเคนี้นะครับรุ่นที่ดีกว่า รุ่น RSE กับ RCX เนี่ยคือรุ่นไหนครับ
รุ่นที่อยู่ข้างหน้านี้ครับ เราเรียกว่ารุ่น Access นะครับ แต่ว่าบ้านเราเราจะเรียกว่า AS 165 หรือ AC 165 นะครับ เนี่ยครับ นี่คือรุ่นนี้ครับ
ดีกว่ายังไงครับ
โอเค ถ้าเราเห็นโครงสร้างหน้าตาเราจะรู้แล้วว่า ทุกอย่างเนี่ยดูเหนือชั้นขึ้นไปกว่ารุ่น RSE นะครับโอเค เรามาเริ่มกันที่วัสดุ
ขนาดเท่ากันไหมกี่นิ้ว
ขนาดเท่ากันครับ คือ วูฟเฟอร์ 6.5 นิ้ว
6.5 นิ้ว
นะครับผม
ครับ
อย่างที่เราเห็นตรงเนี้ยข้างหน้าลำโพงเนี่ยนะครับ ตัวเนี้ยเป็นไฟเบอร์กลาสถักขึ้นรูป
ไฟเบอร์กลาสถักขึ้นรูป
ใช่ครับนะครับ ตัวนี้ครับ ถามว่าดีกว่ายังไงก็คือตัวนี้วัสดุตัวนี้หนึ่งมีความคงทน นะครับทำให้น้ำเสียงมีความเป็นธรรมชาติมากยิ่งขึ้น
ธรรมชาติกว่ารุ่นที่แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ แล้วก็โดยโครงสร้างนะครับ โครงสร้างก็จะมีความแข็งแรง
แรงกว่าเดิม
ขึ้น รองรับกำลังวัตต์นะครับ การเล่น ความ รองรับการเล่นที่เรียกโหดขึ้นกว่ารุ่น RSE
คิดว่าโหดขึ้น
โหดขึ้นนะครับ
ครับ
แม่เหล็กก็มีความใหญ่ขึ้น
ใหญ่ขึ้นทนกว่า
ทนกว่า
รองรับได้ดีกว่า
รองรับได้ดีกว่า ใช่ครับ
ครับ และ character เสียงเป็นไงครับ
ต้องบอกเลยว่าพอเป็นรุ่นนี้แล้วนะครับ ความเป็นธรรมชาติของเสียงนะครับ เราจะได้ยินถึงความแตกต่างได้อย่างชัดเจนนะครับ บางทีเราอาจจะพูดว่าเสียง mid bass ลง mid bass ลงได้ต่ำเสียงแหลมทอดยาวอาจจะฟังไม่เข้าใจ แต่ถ้าใครได้มาลองฟังเราจะรู้เลยว่าAS จะมีความไพเราะที่เหนือกว่ารุ่น RSE ทีเดียว
เรียกได้ว่าธรรมชาติกว่า
ธรรมชาติกว่า
เสียง ตอบโจทย์ได้ดีกว่า
ตอบโจทย์ได้ดีกว่า
ตอบโจทย์ในเรื่องไหนครับ
รู้สึกได้เลยว่ามีความไพเราะขึ้น
ไพเราะขึ้นธรรมชาติกว่า
ใช่ครับ
แล้ว tweeter ล่ะครับ
โอเค tweeter เช่นเดียวกันนะครับ จะมีขนาดที่ใหญ่กว่ารุ่น RSE นะครับ ตัว RSE จะอยู่ที่ 20 มิล แต่พอเป็นตัวนี้ครับจะอยู่ที่ 25 มิล
ใหญ่กว่านะครับ 25 มิลคือกว้างกว่าทำความถี่ได้เยอะกว่า
ใหญ่กว่า ใช่ครับ ใช่ครับในขณะที่ตัวเทคโนโลยีเรายังใช้เป็น
ครับ
Inverted Dome อยู่นะครับ ก็คือให้ความกว้างของย่านเสียงสูงได้ค่อนข้างกว้างนะครับ
และเทคโนโลยีแบบนี้
ครับผม
ในยี่ห้อทั่วไปเขาใช้กันไหม
ต้องบอกว่าตัวนี้เป็นลิขสิทธิ์ของ Focal นะครับ
ลิขสิทธิ์ของ Focal เลยโดยการใช้ Inverted Dome นะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ทำความถี่ได้กว้างขึ้นเสียงกว้างกว่าเดิมนะครับ
ใช่ครับ
ฟังดีกว่าเดิม
ครับ
ครับ แล้ว
และอีกจุดหนึ่งเลยพี่โอนี้ผมภูมิใจนำเสนอเลยก็คือวงจร passive ที่เราเรียกว่า passive crossover ตัวนี้ต้องบอกเลยว่าในระดับลำโพงราคา เนี้ยนะครับ หาลำโพงที่มีการวาง passive ออกแบบวงจร passive ได้ดีเท่ากับตัวนี้ค่อนข้างยาก ก็บอกเลยว่าวัสดุที่ดีมากๆ
คัดเกรด
ใช่ครับคัดเกรดมาเลยครับ
สามารถปรับ dB ได้ด้วยนะครับรุ่นนี้
ใช่ครับ
ครับ
ตัวนี้เราสามารถปรับ dB เสียงแหลมได้เลยนะครับกับท่านผู้ฟังที่จะคิดว่าเอ๊ะบางทีตำแหน่งติดตั้งเสียงแหลมเนี่ยอยู่ไกลจากตำแหน่งที่เราขับกัน เราก็อาจจะเพิ่มขึ้นมาได้ หรือบางครั้งตำแหน่งที่เราติดตั้งลำโพงเสียงแหลมอยู่ใกล้ผู้ขับ เราสามารถปรับลดได้เช่นเดียวกันครับพี่โอ
เขาเรียกว่าปรับลด dB ความดังของ
ของเสียงแหลมครับ
เสียงแหลมได้นะครับไม่ให้รำคาญจนเกินไปนะครับหรือบางคันที่มีความรู้สึกว่าค่อยจนเกินไปก็สามารถปรับให้ดังขึ้นมาได้นะครับโดยที่เราไม่ต้องไปตั้งที่เครื่องเล่นเพราะว่าถ้าตั้งที่เครื่องเล่นบางทีมันจะทำให้
ครับผม ครับ
เสียงกลางเสียงแหลมเนี่ยมันปรับไปพร้อมกันเลยนะครับตอนนี้ก็สามารถที่จะปรับได้หลากหลายขึ้นนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
โดยรวมแล้วตัวนี้ ถือว่าเป็นรุ่นที่น่าสนใจอีกรุ่นหนึ่งเลยนะครับให้เสียงที่มีความเป็นธรรมชาติมาก
ต้องบอก ใช่ครับ
แล้วก็อันนี้ก็เป็นไฟเบอร์
ไฟเบอร์กลาสครับ
กลาส
ใช่ครับ
ออกแนว Kevlar เลยนะตัวนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
tweeter ก็25 มิลเป็น invert dome ราคาเท่าไหร่ครับตัวนี้
ตัวนี้พร้อมติดตั้งอยู่ที่ 9,500 บาทครับพี่โอ
9,500 บาทเท่านั้นเองนะครับตัวนี้ติดได้กับรถ
ครับผม ครับ
เกือบทุกรุ่นเลยก็ว่าได้นะครับ
เกือบทุกรุ่นได้เลยครับเช่นเดียวกันพี่โอตัวนี้กับระบบ
เพราะรถ
High Power ก็สามารถติดตั้งได้เลยนะครับ ตัวนี้ ครับ
ครับ ราคาอยู่ที่ 9,500 และกำลังขับนะครับกี่วัตต์
9,500 ครับ ตัวนี้สามารถรองรับกำลังวัตต์ได้ที่ 60 วัตต์ RMS นะครับ แล้วก็สูงสุดได้ถึง 120 วัตต์
120 วัตต์ก็ถือว่าสูงพอสมควรเลยแต่ตัวนี้ก็สามารถใช้
ครับ สูงครับสูงครับ
High Power ได้เช่นกัน
เช่นเดียวกันครับ
นะครับ
เพราะว่าตัวนี้ความไวของเขาอยู่ที่ 91 dB
โอ้
นะครับเพราะฉะนั้นเป็นลำโพงที่ตอบสนองความไวของลำโพงได้สูงมากๆครับ
ก็ถือว่า เยี่ยมมากเหมือนกัน อีกรุ่นหนึ่งนะครับ ที่น่าสนใจมากก็คือรุ่นรองลงมาก็คือเป็นตัว
AC
AC
165 ครับตัวนี้
ครับ
นะครับ อย่างที่บอกครับ ลำโพงแกนร่วมนะครับของ Focal ทุกๆรุ่นนะครับ เราจะใช้วัสดุเสียงแหลมนะครับที่อยู่ตรงกลางแกนกลางของเขาเนี่ยเป็นวัสดุเดียวกันกับที่เราทำตัว tweeter แยกชิ้น นะครับ เพราะว่าอะไรเราต้องการให้เสียงมีความใกล้เคียงกันมากที่สุดนะครับ ในขณะที่โครงสร้างแม่เหล็กทุกตัวเป็นตัวเดียวกับตัวแยกชิ้นเลยครับ
พูดง่ายๆคือตัวนี้คือวัสดุเหมือนกับตัวแยกชิ้นเลยไม่ว่าจะเป็นตัว กรวยลำโพงใช่ไหมครับแล้วก็
ใช่ครับ
tweeter ก็คือวัสดุเดียวกันเลย
ใช่ครับ
ต่างกันแค่ก็คือ
ไม่มีพลาสติก
ไม่มีพลาสติกเท่านั้นเองนะครับ
ใช่ครับ
ตัวนี้ราคาอยู่เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้อยู่ที่ 6,980 บาทครับ
6,980 บาท
ครับผม
ตัวนี้ก็เหมาะกับใส่คู่หลัง
คู่หลัง
ครับอันนี้ก็เหมาะกับใส่คู่หน้านะครับ
ครับ
ถ้าท่านใดสนใจที่จะอัปเกรดเครื่องเสียงรถยนต์นะครับ ถ้าไม่อยากใช้รุ่น เริ่มต้นนะครับ ก็มาใช้รุ่นนี้ได้ก็คือรุ่น
AC 165 ครับ
AC 165 แล้วก็ AS 165 นะครับตัวนี้นะครับ
ครับผม
หากท่านใดนะครับ มีข้อสงสัยก็สามารถ inbox เข้ามาถามได้นะครับ ตามที่อยู่ที่ให้ไว้ท้ายคลิปนี้ได้เลยนะครับ คลิปหน้านะครับ เราจะพบกับลำโพงรุ่นที่ใหญ่ขึ้นไปอีกนะครับ ของ Focal นะครับ วันนี้ก็ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
หากท่านใดต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมของทางร้านก็สามารถทักเข้ามาสอบถามหรือโทรเข้ามาคุยกันก่อนได้นะครับ ตามที่อยู่ที่ให้ไว้ท้ายคลิปนี้ได้เลยนะครับ ฝากกดติดตาม Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนในช่อง marvinmax Audio เพื่อรับข้อมูลข่าวสารดีๆจากทางร้าน พบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ